หกสิบแปด หัวใจจักรพรรดิปีศาจ ยอดฝีมือของดินแดนศักดิ์สิทธิ์แสงโชติช่วงและตระกูลจี้พุ่งออกจากวังโบราณด้วยใบหน้าที่ไม่น่าดูและสั่งให้ผู้คนรอบข้างหยุดโลงศพแก้ว การแสดงออกของผู้นำนิกายหลิงสู้ตงเทียนและผู้อาวุโสผู้อาวุโสนั้นน่าเกลียดยิ่งกว่าพวกเขาไม่ต้องการที่จะยอมแพ้ทั้งทั้งที่คนจำนวนมากอยู่ที่นี่หากพวกเขายอมแพ้ความพยายามทั้งหมดของพวกเขาก็จะสูญเปล่า สำหรับอสูรผู้ยิ่งใหญ่พวกเขาไม่พอใจและโกรธแค้นมากที่สุด พวกเขาไม่เต็มใจอย่างยิ่งที่จะปล่อยให้สิ่งต่างๆเป็นไปเช่นนี้ แต่ด้วยสมาชิกที่มีอำนาจมากมายของเผ่าพันธุ์มนุษย์ในปัจจุบันพวกเขาจึงไม่มีไม่มีสิทธิ์ที่จะทำอะไรอีกต่อไปพวกเขากระจายออกไปโดยหวังว่าจะคว้าโอกาสอีกครั้ง รถศึกโบราณสิบแปดคันของตระกูลจี้เข้าสู่รูปแบบการต่อสู้ผนึกพื้นที่นี้ของท้องฟ้าปิดกั้นโลงศพแก้วจากการหลบหนีผู้ฝึกฝนดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงโชติช่วงยังพุ่งไปข้างหน้าโดยใช้สัตว์ร้ายหรือรุ้งศักดิ์สิทธิ์ในการจู่โจมโลงศพแก้วโดยตรง โลงศพแก้วถูกขังอยู่ในขณะนี้ผู้ฝึกตนที่ทรงพลังรีบวิ่งไปที่สุสานจักรพรรดิอสูรและเอื้อมมือออกไปคว้ามันพร้อมกัน ปัง มีมือขนาดใหญ่มากมายที่เอื้อมไปคว้าโลงศพแก้วแน่นอนว่านี่ไม่ใช่ฝ่ามือจริงๆแต่พวกมันรวมตัวกันจากแสงศักดิ์สิทธิ์แต่ละคนพยายามคว้าโลงศพแก้วพร้อมๆกับต่อสู้กับคนอื่นๆรถศึกโบราณสิบแปดคันของตระกูลจี้ล้อมรอบมันและผู้คนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงโชติช่วงก็มีอิสระที่จะทำตามใจชอบอ ผู้นำนิกายหลิงสู้ตงเทียนและผู้รอดชีวิตสองคนต่างก็รู้สึกหมดหนทางความแข็งแกร่งของพวกเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าคนที่อยู่ด้านบน แต่ตอนนี้พวกเขามีเพียงสามคนเท่านั้นซึ่งไม่เพียงพอที่จะต่อสู้กับกองกำลังอื่นๆสำหรับพังปอเขายืนอย่างโดดเดี่ยวอยู่ตรงนั้นแต่เขาก็ไม่ได้ยอมแพ้พลังปราณปีศาจของเขาพุ่งทะยานรังสีสีเขียวสองเส้นพุ่งออกจากดวงตาของเขาหลายสิบว่าและรัศมีอันโออาของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม แค่ ในขณะนี้โลงศพแก้วไม่สามารถทนต่อการโจมตีของผู้ฝึกตนที่ทรงพลังได้อีกต่อไปและค่อยๆแตกออกก่อนจะถูกกระแทกจนแตกเป็นเสี่ยงๆบูม พลังงานปีศาจไหลทะลักออกมามืดฟ้ามัวดินส่งทุกคนบินกลับหลังไม่มีใครสามารถทนต่อพลังที่บ้าคลั่งนี้ได้ รถศึกของตระกูลจี้นั้นอยู่ใกล้ที่สุดและสี่คันที่ด้านหน้าสุดก็ถูกบดขยี้โดยตรงผู้ฝึกตนทั้งสิบสองคนที่อยู่ด้านบนรถถูกเป่าเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงโชติช่วงก็มีการสูญเสียครั้งใหญ่เช่นกันผู้คนกว่าสิบคนถูกบดบังด้วยพลังอสูรที่ไหลล้นนี้และแม้แต่สัตว์อสูรของพวกเขาก็กลายเป็นหมอกสีเลือด เจ้าสำนักหลิงสู้ตงเทียนและผู้อาวุโสสองคนหน้าซีดและถูกส่งกลับไปหลายร้อยวาก่อนที่จะรักษาเสถียรภาพได้แม้แต่ร่างที่มีพลังอย่างพวกเขาก็เกือบจะถึงจุดจอบอ ไกลออกไปหัวใจของเย่ฟ่านเต้นระรัวกลัวว่าผังปอจะได้รับบาดเจ็บแม้ว่าร่างกายของเขาจะถูกควบคุมโดยสิ่งที่ไม่รู้จักแต่ก็ยังคงเป็นร่างของผังปอ พลังปราณปีศาจของเขาพุ่งทะยานผังปอเป็นคนแรกที่ล่าถอยและไม่เป็นอันตรายอย่างสมบูรณ์ ราวกับว่าเขารู้มานานแล้วว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น ในขณะนี้พลังชีวิตที่ปล่อยออกมาจากการระเบิดของโลงศพแก้วก็เหมือนกับมหาสมุทรที่ไม่มีที่สิ้นสุดแม้แต่พลังชีวิตที่รวมกันของทุกสิ่งที่นี่ก็ไม่ได้ทรงพลังเหมือนมัน ที่ต้นกำเนิดพลังงานปีศาจที่ไม่มีที่สิ้นสุดนั้นเป็นหัวใจสีแดงสดขนาดใหญ่เท่ากำปั้น พลังชีวิตอันมากมายมหาศาลและพลังงานปีศาจที่บ้าคลั่งนั้นถูกปล่อยออกมาจากหัวใจสีแดงเล็กๆที่เป็นประกายระยิบระยับซึ่งเปล่งประกายด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์ ตรงตรงตองอ เสียงหัวใจเต้นอย่างต่อเนื่องและเต้นอย่างบ้าคลั่ง แม้ว่าจะผ่านไปนานแล้วแต่หัวใจนี้ยังคงมีชีวิตอยู่อย่างแน่นอน ตอนนี้ยังไม่มีใครสามารถเข้าใกล้หัวใจสีแดงที่เปล่งประกายระยิบระยับนี้ได้ ทุกๆ ครั้งที่มันเต้นคนรอบข้างจะรู้สึกเจ็บปวด ราวกับว่าหลอดเลือดของพวกเขากำลังจะขาดออกจากกัน หัวใจแต่ละคนกระตุกอย่างรุนแรงและหลายคนมีเลือดไหลออกจากปากของพวกเขา มันยากเกินไปที่จะทนและพวกเขาก็ถอยกลับอย่างรวดเร็ว นี่เป็นหัวใจที่น่ากลัวมาก แค่เข้าใกล้มันก็ไม่มีใครสามารถทำได้แล้ว จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ได้ทิ้งหัวใจของพระองค์ไว้ให้กับเผ่าพันธุ์ของข้า บนท้องฟ้าอสูรผู้ยิ่งใหญ่ต่างก็ตัวสั่น ไม่สามารถกลั้นเสียงตะโกนที่ตกใจได้ หัวใจของจักรพรรดิปีศาจเป็นประกายเต้นแรงก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า กลายเป็นแสงศักดิ์สิทธิ์สีแดงเข้มและพุ่งไปยังสวรรค์ที่อยู่ห่างไกล หยุดนะ เราปล่อยมันไปไม่ได้เด็ดขาด หนึ่งในผู้อาวุโสของดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงโชติช่วงตะโกน ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกังวล ระงับความขัดแย้งไว้ชั่วคราวของสิ่งนี้ไม่อาจปล่อยให้มันรอดไปได้ ผู้ฝึกฝนตระกูลจี้ก็ตะโกนด้วยความหวาดกลัว นั่นคือหัวใจของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ของเผ่าพันธุ์ปีศาจ เป็นที่มาของพลังทั้งหมดของมัน หากมันเข้าสิงสู่ร่างของอสูรตัวอื่น เป็นไปได้มากที่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เผ่าปีศาจจะปรากฏขึ้น ในเวลาที่พวกเขาตะโกนสั่งเหล่าอสูรก็พุ่งไปข้างหน้าแล้ว อย่างไรก็ตามร่างหนึ่งเร็วกว่าคนอื่นมากที่จริงมันคือผังป๋อ ร่างกายทั้งหมดของเขาดูเหมือนจะผสานกับสวรรค์และปฐพีกลายเป็นแสงสีเขียวที่หายไปในพริบตา ซึ่งสอดคล้องกับหัวใจของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ ตระกูลจี้ได้ส่งรถศึกโบราณแปดคันเพื่อไล่ตาม และดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงโชติช่วงก็แยกกองทหารออกไปประมาณครึ่งหนึ่งเพื่อไล่ตามอย่างรวดเร็ว ทั้งสองฝ่ายทิ้งกองกำลังไว้ครึ่งหนึ่งเพื่อล้อมสุสานจักรพรรดิปีศาจต่อไป ถ้าข้ารู้ก่อนหน้านี้ว่าสุสานจักรพรรดิปีศาจกำลังจะปรากฏตัวพวกเราคงส่งกำลังคนมากมายกว่านี้ออกมา ผู้อาวุโสจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แสงโชติช่วงคร่ำครวญอย่างต่อเนื่อง ตอนแรกเราคิดว่ามันเป็นถ้ำเซียนธรรมดา ใครจะคิดว่ามันเป็นสุสานจักรพรรดิอสูรจริงๆ นี่เป็นเรื่องที่จะทำให้ดินแดนนรกร้างทางทิศตะวันออกทั้งหมดตกตะลึง ผู้ฝึกฝนตระกูลจี้ก็รู้สึกเสียใจเช่นกัน พวกเขายังไม่ได้รายงานเรื่องนี้ต่อผู้สูงศักดิ์ของพวกเขาและพวกเขารีบมาที่นี่โดยตรง ในระยะไกลเย่ฟ่านตกใจมากในบรรดาคนเหล่านี้อย่างน้อยสิบคนที่มีความแข็งแกร่งพอๆกับเจ้าสำนักหลิงสู้ตงเทียน เมื่อได้ยินคำพูดของพวกเขา เย่ฟ่านถึงได้รู้ว่าคนเหล่านี้ไม่ใช่สมาชิกที่ทรงพลังอย่างแท้จริงของดินแดนศักดิ์สิทธิ์แสงโชติช่วงหรือตระกูลจี้ เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกกลัวเมื่อนึกถึงเรื่องนี้ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์และตระกูลขุนนางโบราณเป็นมหาอำนาจขนาดมหึมาที่ยากจะจินตนาการได้ เจ้าสำนักหลี่พวกเจ้าได้รับชิ้นส่วนของคัมภีร์เต๋าหรือไม่ ผู้ฝึกฝนดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงโชติช่วงคนหนึ่งมองไปยังเจ้าสำนักหลิงสู้ตงเทียน เนื่องจากเขาได้รู้ว่านี่คือสุสานของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ของเผ่าพันธุ์ปีศาจ เขาจึงตระหนักได้ทันทีว่าสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ที่นี่มีความสำคัญเพียงใด นอกจากสมบัติล้ำค่าที่เผ่าปีศาจที่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่เคยใช้ก่อนสิ้นพระชนม์ ยังมีสิ่งของล้ำค่าล้ำค่าอื่นๆอีกอย่างน้อยสามชิ้นหนึ่งในนั้นคือตาราเต๋าที่เป็นสมบัติล้ำค่าที่สุดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ เจ้าสำนักหลิงสู้ตงเทียนรู้สึกเจ็บปวดที่เขาไม่ได้รายงานเรื่องนี้ไปยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์แสงโชติช่วงแต่ที่เจ็บปวดยิ่งกว่าคือเขาไม่ได้รับอะไรเลยทั้งที่เสียผู้คนไปมากมาย หากเขารู้ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นมันคงจะดีกว่าหากเขารายงานเรื่องนี้และปรับปรุงความสัมพันธ์ของพวกเขากับหน่วยงานที่มีอำนาจสูงสุดนี้ เขารีบอธิบายอย่างละเอียดว่า คัมภีร์เต๋าสมบัติศักดิ์สิทธิ์ชิ้นแรกหายไปอย่างไร้ร่องรอยเหลือเพียงกล่องเปล่าและไม่มีใครเคยเห็นคัมภีร์ที่แท้จริงเล่มนั้น สำหรับรายการที่สองหัวใจของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่มันได้พุ่งออกไปแล้วสิ่งที่เหลืออยู่คือสมบัติศักดิ์สิทธิ์ที่สาม เมื่อครู่นี้เราทำลายข้อจำกัดเพียงครึ่งเดียวและสงสัยว่าสมบัติล้ำค่าที่สุดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ในดินแดนนรกร้างตะวันออกยังอยู่ภายใน ตาราเต๋าจะหายไปอย่างไร้ร่องรอยได้อย่างไร ผู้คนจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงโชติช่วงและตระกูลขุนนางโบราณตระกูลจี้ต่างก็จ้องมองที่เจ้าสำนักหลี่สู้ตงเทียนด้วยสีหน้าไม่เชื่อถือ เจ้าสำนักหลิงสู้ตงเทียนทำได้เพียงถอนหายใจอย่างขมขื่นอยู่ข้างในมีคัมภีร์โบราณอื่นๆที่เทียบได้กับคัมภีร์เต่าเล่มนี้และว่ากันว่าคัมภีร์โบราณทั้งหมดอยู่ในมือของดินแดนศักดิ์สิทธิ์และตระกูลขุนนางโบราณ พวกเขามีทักษะการบ่มเพาะเซียนในระดับเดียวกับตาราเต๋าอยู่แล้วแต่พวกเขายังต้องการใช้กำลังปล้นตำราส่วนนี้ไปเจ้าสำนักส่ายหัวอย่างช่วยไม่ได้เขาพูดว่า เราหาไม่เจอจริงๆ ในขณะนั้นเองเสียงเพลงอมตะไพเราะมาจากขอบฟ้าอันไกลโพ้นหญิงสาวสิบกว่าคนบินผ่านไปอย่างรวดเร็วและพวกเขาก็บินตรงเหนือศีรษะของเย่ฟ่านโดยตรงอ หญิงสาวเหล่านี้ล้วนสวมเสื้อผ้าที่ขาวกว่าหิมะแม้ว่าพวกนางจะไม่ถูกเรียกว่าเป็นความงามสูงสุดแต่พวกนางก็มีความสง่างามและมีบรรยากาศที่ไม่ถูกปนเปื้อนจากโลกมนุษย์ บางคนบรรเลงขลุ่ยไม้ไผ่อย่างไพเราะและน่าฟังมากในขณะที่คนอื่นๆกำลังยิ้มทำให้บรรยากาศที่อยู่รอบๆราวกับว่าเข้าสู่ช่วงฤดูใบไม้ผลิเป็นที่เรียบร้อย เย่ฟ่านรู้สึกทึ่งหากเป็นตอนที่อยู่ในโลกเก่าแล้วเขามาเห็นภาพนี้จะต้องคิดว่าพวกนางเป็นเทพธิดาในตำนานอย่างแน่นอน ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทะเลสาบหยกอยู่ห่างไกลออกไปมากไม่ทราบว่าพวกเจ้ามาที่นี่ด้วยเจตนาใด ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงโชติช่วงและตระกูลจี้ต่างก็แสดงท่าทางไม่เป็นมิตรออกมาพร้อมกันแม้ว่าอาคันตุกะที่มาใหม่นี้จะเป็นเพียงหญิงสาวแต่ความแข็งแกร่งของพวกนางก็เป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ เราเพิ่งผ่านมาและพบว่ามีไอปีศาจล้นออกมาจากที่นี่ดังนั้นเราจึงมาตรวจสอบเราไม่คิดว่าเราจะจบลงด้วยการพบกับพวกเจ้าทุกคน หญิงสาวที่เป็นหัวหน้าหัวเราะออกมาเบาๆก่อนที่สายตาของนางจะเปลี่ยนเป็นเย็นชาอย่างยิ่ง เย่ฟ่านตกใจมากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แสงโชติช่วงตระกูลจี้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทะเลสาบหยกถ้อยคำเหล่านี้ล้วนไม่ธรรมดาโดยเฉพาะทะเลสาบหอยกอ ชื่อของมันทิ้งร่องรอยที่ลึกซึ้งในตำนานของจีนโบราณใครจะคิดว่าชื่อนี้จะปรากฏขึ้นอีกครั้งในอีกฟากฟ้าของจักรวาลที่อยู่ห่างไกลแสนไกล อาณาจักรเอียนเป็นเพียงมุมหนึ่งของพื้นที่ในตงหวง มันเป็นแค่หยาดน้ำในมหาสมุทร หากข่าวนี้แพร่กระจายออกไปพื้นที่ซากปรักหักพังแห่งนี้คงจะจมไปด้วยผู้ฝึกฝนอย่างแน่นอน ในเวลานี้ผู้ที่ผิดหวังที่สุดคือเจ้าสำนักหลิงสู้ตงเทียน ด้วยการปรากฏตัวของแดนศักดิ์สิทธิ์และตระกูลขุนนางโบราณ เขารู้ว่ามันเป็นเรื่องยากที่จะได้อะไรมา เพราะไม่มีทางที่จะแข่งขันกับมหาอำนาจเช่นนี้ได้ รถศึกโบราณของตระกูลจี้สามารถมองเห็นได้ดังก้องไปไกลใบหน้าของผู้คนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แสงโชติช่วงเปลี่ยนไปเมื่อเห็นสิ่งนี้และผู้อาวุโสคนหนึ่งก็สั่งผู้ฝึกตนสองคนที่อยู่เคียงข้างเขาอย่างเร่งรีบ รีบกลับไปที่แดนศักดิ์สิทธิ์เพื่อแจ้งข่าวนี้และขอความช่วยเหลือจากยอดฝีมือของเรา การเกิดขึ้นของสุสานจักรพรรดิอสูรไม่สามารถถูกปิดบังได้อีกต่อไปและนี่จะทำให้พื้นที่รกร้างตะวันออกทั้งหมดตกตะลึงอย่างแน่นอน ในเวลาอีกไม่นานจะมีนิกายต่างๆมาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในหมู่พวกเขาน่าจะเป็นมหาอำนาจที่สามารถยืนหยัดอย่างยิ่งใหญ่ภายในโลกนี้ พวกเราสองสามคนควรร่วมมือกันทำลายผนึกที่สุสานของจักรพรรดิอสูรและนำสมบัติล้ำค่าทั้งหมดกลับคืนมาจากภายใน เจ้าคิดอย่างไร ผู้อาวุโสจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แสงโชติช่วงมองไปที่ยอดฝีมือจากตระกูลจี้ก่อนที่จะมองไปทางหญิงสาวทะเลสาบหยก และในที่สุดเจ้าสำนักหลิงสู้ตงเทียน เอาล่ะ พวกเราไม่ควรรอช้า ยอดฝีมือบนรถศึกโบราณพยักหน้าเห็นด้วยทันที หญิงสาวสองสามคนจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทะเลสาบหยกนั้นส่ายหน้าเบาๆแล้วถอยหลังกลับ ดูเหมือนพวกนางไม่ต้องการมีส่วนร่วมในการต่อสู้ในครั้งนี้ และสตรีที่อยู่แถวหน้าพูดอย่างอ่อนโยนว่า พวกเราเพียงแค่ผ่านทางมาและเราไม่ต้องการแย่งชิงมรดกของจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ เนื่องจากเป็นกรณีนี้พวกเราจะไม่กดดันให้เจ้าทำสองสำนักของเราสามารถทำงานร่วมกันเพื่อทำลายสุสานของจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ได้ ผู้คนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แสงโชติช่วงและตระกูลจี้ต่างรอคอยให้ผู้คนจากทะเลสาบหยกถอยกลับไป แม้ว่าจะมีสมบัติล้ำค่ามากมายภายในสุสานของจักรพรรดิอสูรแต่ก็ไม่มีใครบ่นถึงเรื่องที่จะได้รับสมบัติมากขึ้น เจ้าสำนักหลี่เจ้าสามารถนำคนของเจ้ามาร่วมมือด้วยก็ได้ ผู้อาวุโสจากแดนศักดิ์สิทธิ์แสงโชติช่วงกวาดสายตามองค์ไปอย่างเย็นชา เจ้าสำนักหลิงสู้รู้สึกขมขื่นในขณะที่เขากล่าวว่า เราจะพยายามอย่างเต็มที่ ผู้อาวุโสจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แสงโชติช่วงงบยักหน้าและกล่าวต่อ พวกเจ้าหลิงสู้ตงเทียนได้เสียสละมามากแล้ว เมื่อเราเปิดสุสานจักรพรรดิอสูร เราจะให้ค่าตอบแทนที่น่าพอใจอย่างแน่นอน ยอดฝีมือกว่า ยี่สิบ คนจึงเข้าไปในสุสานของจักรพรรดิอสูรเพราะพวกเขาต้องการเปิดสุสานโบราณแห่งนี้ให้สมบูรณ์ บูม วิหารโบราณที่ทำจากหยกห้าสียังคงสั่นไหวอย่างควบคุมไม่ได้ ลำแสงพราวพรายถูกปลดปล่อยออกมาทำให้ท้องฟ้าสั่นสะเทือน ดูเหมือนว่ามีบางอย่างผิดปกติ หญิงสาวจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทะเลสาบหยกมองไปจากระยะไกลและมีการแสดงออกที่แปลกประหลาดบนใบหน้าของพวกนาง อักขระอสูรในวิหารโบราณดูเหมือนจะสว่างขึ้นเรื่อยๆ อักขระโบราณเหล่านั้นดูเหมือนจะมีชีวิตอยู่ในขณะที่มันสั่น ราวกับว่าพวกมันสามารถออกมาจากกำแพงได้ตลอดเวลา อักขระอสูรในวิหารโบราณล้วนเปล่งแสงสีต่างๆ พวกมันมีลักษณะราวกับมังกรตัวเล็กๆที่บิดเบี้ยว บางคำก็เหมือนหงส์เพลิงกำลังขยายปีกเพื่อโบยบินออกไป อักขระที่เหมือนเต่าดำดูเหมือนจะกลิ้งไปมาอย่างไม่รู้จบ มีรัศมีลึกลับที่ปล่อยออกมาจากสุสานจักรพรรดิอสูรนั่นคือปราณอสูรที่รุนแรงมากที่สุด มันปกคลุมสุสานโบราณกลายเป็นชั้นของหมอกที่พร่ามัว ไม่ดีแล้วสุสานของจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ดูเหมือนจะผิดปกติ หญิงสาวจากทะเลสาบหยกมีสีหน้าตกใจ พวกนางสัมผัสได้ถึงพลังของอสูรที่เติบโตขึ้นและรู้สึกเหมือนกับเป็นผืนน้ำขนาดใหญ่ที่ค่อยๆพุ่งขึ้น ไม่ใช่ทุกคนที่มาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แสงโชติช่วงและตระกูลจี้ที่เข้าไปในสุสาน ยังมีอีกหลายคนที่ปกป้องอยู่ภายนอก ในเวลานี้ใบหน้าของพวกเขาบิดเบี้ยวอย่างรุนแรง แย่แล้ว มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับสุสาน พวกเราต้องหนีไป ผู้คนที่อยู่ข้างในต่างตื่นตระหนกถึงแม้จะไม่มีเสียงตะโกน ขณะที่ผู้คนที่เดินอยู่แถวหน้าก็กลายเป็นหมอกสีเลือด ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากจนยากจะเข้าใจ ชัวชัวชัว ทุกคนรีบถอยกลับ พวกเขากลายเป็นสายรุ้งลึกลับและรีบวิ่งออกไป บูม สุสานของจักรพรรดิอสูรก็ปล่อยลำแสงที่ไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งจุดชนวนให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกลายเป็นเถ้าถ่านในทันที รีบออกไปซะ เจ้าสำนักหลิงสู้และผู้อาวุโสสองคนนั้นแทบจะไม่สามารถหลบหนีออกมาได้ทัน ผู้อาวุโสจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แสงโชติช่วงและตระกูลจี้ก็สามารถหลบหนีออกมาได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ในขณะที่คนอีกจำนวนมากยังคงติดอยู่ภายใน ในขณะนี้ประตูบานใหญ่ของวิหารโบราณค่อยๆปิดลงอย่างช้าๆและสามารถมองเห็นผ่านประตูแง้มเพื่อเป็นสักขีพยานในฉากภายในได้ ผู้คนภายในดูเหมือนจะนิ่งเฉยเมื่อร่างกายของพวกเขาโปร่งใสและเลือดของพวกเขากำลังลุกไหม้ อวัยวะภายในของพวกเขาถูกไฟไหม้ขณะที่เนื้อหนังและกระดูกของพวกเขากลายเป็นฝุ่นในทันที ผู้คนที่เห็นเหตุการณ์ต่างก็ใบหน้าซีดเผือดเต็มไปด้วยความหวาดกลัว โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เกือบไม่สามารถหลบรอดออกมาได้ มันเป็นแบบนี้ได้ยังไง ผู้อาวุโสจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แสงโชติช่วงมีใบหน้าซีดขณะที่เขาพูดด้วยท่าทางน่าเกลียด พวกเขาไม่ได้รับสมบัติล้ำค่าใดๆ แต่สูญเสียผู้คนไปมากมายแล้วนี่เป็นลางร้ายอย่างชัดเจน นี่น่าจะเป็นสิ่งที่จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ทิ้งไว้ ถ้าไม่มีอสูรที่ยิ่งใหญ่วิหารโบราณแห่งนี้จะไม่ยอมให้ผู้ฝึกฝนชาวมนุษย์ล่วงล้ำเข้าไปอย่างแน่นอน ยอดฝีมือของตระกูลจี้ตั้งสมมุติฐาน มันอาจจะเป็นอย่างที่เจ้าพูดจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่คงไม่ต้องการให้ยอดฝีมือของเผ่าพันธุ์มนุษย์ได้รับมรดกของเขาอย่างแน่นอน แล้วเราควรทำอย่างไร เราควรไปจับอสูรผู้ยิ่งใหญ่และนำพวกมันมาหรือไม่ ถึงตอนนั้นมันก็จะสายเกินไปแล้ว นิกายอื่นๆอีกจำนวนมากต้องมาถึงที่นี่ในไม่ช้า ผู้คนจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แสงโชติช่วงและตระกูลจี้เริ่มพูดคุยกันอย่างดุเดือดขณะที่พวกเขาตัดสินใจที่จะเปิดวิหารโบราณจากภายนอกอีกครั้ง ไม่เช่นนั้นจะไม่มีใครรู้ว่าผู้ใดจะได้สมบัติล้ำค่าเมื่อคนมากมายมาถึง เราต้องคว้าโอกาสที่จะเปิดมันก่อน เมื่อดินแดนศักดิ์สิทธิ์แสงโชติช่วงและตระกูลจี้ร่วมมือกัน พวกเขาก็เพียงพอที่จะจัดการกับนิกายส่วนใหญ่ได้สบาย หากเป็นมหาอำนาจอื่นมาที่นี่พวกเขายังสามารถต่อสู้กันได้ก่อนรอบหนึ่ง ดินแดนนรกร้างทางทิศตะวันออกนั้นกว้างใหญ่เกินไปและมีผู้ฝึกฝนยอดฝีมือจำนวนนับไม่ถ้วน แม้แต่จำนวนอาณาจักรภายในก็มีจำนวนมากอย่างไม่น่าเชื่อรวมไปถึงดินแดนศักดิ์สิทธิ์อีกมากมาย ชีชีชี อาวุธทุกประเภทถูกปกคลุมไปด้วยแสงระยิบระยับขณะที่พวกเขาโจมตีสุสาน ถึงกระนั้นสิ่งที่ทำให้พวกเขาตกใจก็คือสุสานนั้นไม่ได้รับอันตรายอย่างสมบูรณ์ และอักขระของอสูรบนสุสานก็ยิ่งรุ่งโรจน์มากขึ้น อักขระอสูรเหล่านั้นกำลังเคลื่อนไหวอยู่ ในขณะนี้ผู้ฝึกตนทั้งหมดตกตะลึงมังกรตัวเล็กๆเลื้อยขึ้นไปจากฐานของสุสานหงเพลิงกางปีกและทะยานขึ้นเต่าดำกำลังปีนขึ้นไปอย่างช้าๆ อักขระอสูรทั้งหมดเคลื่อนขึ้นไปจากฐานรากของวิหารโบราณอัดแน่นและมากมายขณะที่พวกมันครอบคลุมวิหารโบราณทั้งหมด การโจมตีที่รุนแรงเพียงไม่กี่ครั้งจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แสงโชติช่วงและตระกูลจี้ล้วนไม่ประสบความสำเร็จและรถศึกโบราณสองคันและอสูรร้าย เจ็ดถึงแปด ตัวก็ถูกทำลายไปในกระบวนการนี้ จบแล้วนั่นเป็นอักขระของเผ่าพันธุ์อสูรมันจะต้องถูกทิ้งไว้ข้างหลังโดยจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่องค์สุดท้าย ผู้อาวุโสแห่งแดนศักดิ์สิทธิ์แสงโชติช่วงหน้าซีดขณะที่เขากำหมัดแน่นจนเล็บของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีขาว พวกเราเพียงไม่กี่คนไม่มีความสามารถในการเปิดมันเราทำได้เพียงรอให้ยอดฝีมือจากแดนศักดิ์สิทธิ์ของเรามาถึง เมื่อถึงเวลานั้นใครจะรู้ว่ามีกี่นิกายที่ทราบข่าวเรื่องนี้